มีเขาอยู่ด้วยอ่ะ
อ่ะ Night Flight นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะต่อขั้วไฟก่อน ก็บ้านๆนะครับ มี แอล ดี อี อยู่ เจ็ด หลอด ผมใส่ไฟ สามจุดสอง ก็คือลิเธียม หนึ่ง เซลล์นะครับ เข้าไป ก็น่าจะ ถ้าบินไม่นานนะครับ หลอดไฟก็จะไม่เป็นไร เพราะรู้สึกว่ามันร้อนๆนิดนึง ต่อไฟแล้วนะครับ ไฟนี้จะติดไว้ใต้ปีก เวลาเสียบมันก็จะส่องสว่างไปที่พื้นใต้ปีกนะครับ ทำให้เรามองเห็นเวลาอยู่ไกล แต่ส่วนใหญ่ผมลองบินแล้วผมก็หลงอยู่บ้างนะครับ ก็ เอาไว้ใส่เพื่อความสวยงามแล้วกัน อ่ะครับ อ่ะ Night Flight อ่ะก็สิ้นสุด Night Flight นะครับ เดี๋ยวจะเอากลับเปิดดูแล้วก็จะลงใน YouTube นะครับ